อะไรนะฮะครับ ก็ สวัสดีครับวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจะขอสรุปสถานการณ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาซึ่งได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ ในภาพรวมนะครับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาทั่วประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดมี 93,521 หน่วยนะครับสามารถเปิดและปิดหีบเลือกตั้งได้ปกตินะครับไม่มีการชุมนุมขัดขวางการเลือกตั้งแต่อย่างใดยังไงก็ตามครับมีเหตุการณ์มีการกระทำที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับดังต่อไปนี้นะครับเหตุแรก เวลาประมาณ 2:40 น.ของวันที่ 29 มีนาคม 2557 นะครับสภ.เมืองกาฬสินธุ์ครับจับกุมตัวนายจิรวัฒน์นันภาคนะครับ ข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะครับเนื่องจากผู้ต้องหาเมาสุราแล้วทำการเผาป้ายหาเสียงของผู้สมัครหมายเลข 3 และ 4 นะครับตามภาพนะครับ เหตุการณ์ที่ 2 ครับ คือเมื่อวันที่ 29 เช่นเดียวกันนะครับเวลาประมาณ 22 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ได้ทำการจับกุมตัวนายนิกรบุญเทียมนะครับแล้วก็นางสาวสามใจคงสนิท นะครับในข้อหาจ่ายแจกสุรานะครับแล้วก็ข้อหาจำหน่ายสุราในเขตเลือกตั้งนะครับ ตามลำดับนะครับ ต่อมาอีกรายหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 30 มีนาคมนะครับเวลา 10 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมจับกุมตัวนายกึ้งเท้งแซ่ลีนะครับอายุ 80 ปีเนื่องจากว่าผู้ต้องหาได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งณหน่วยเลือกตั้งที่ 90 นะครับหมู่บ้านเจริญสุขตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมและทำการฉีกบัตรเลือกตั้งครับแล้วก็ผู้พนักงานสอบสวนก็เลยกล่าวหาว่าจงใจกระทำการด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายหรือทำให้บัตรเสียหรือกระทำการด้วยประการใดๆแก่บัตรเสียเพื่อให้เป็นบัตรเลือกตั้งที่ใช้ได้ตามมาตรา 123 นะครับของพรบเลือกตั้งนะครับสสและให้มี สมาชิกวุฒิสภานะครับโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทครับ อีกเหตุหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหตุที่น่าเสียใจนะครับก็คือเมื่อวันนี้นะครับเวลาประมาณ 8:10 น.นะครับได้เกิดเหตุระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสถานีตำรวจภูธรลือเสาะขณะกำลังนำส่งชุดตำรวจรปภ.หน่วยเลือกตั้งไปส่งที่หน่วย ที่บ้านซือเราะหมู่ 4 ตำบลเรียงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้รับ เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ 5 นายและเสียชีวิตในเวลาต่อมา 2 นายนำส่ง โรงพยาบาลลือเสาะและส่งต่อโรงพยาบาลศูนย์ยะลาขณะนี้ทราบว่านำส่งที่โรงพยาบาลที่มอ.นะครับสงขลานะครับ เมื่อเกิดเหตุนะครับทางศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีการปรับแผนแก้ปัญหาในการนำกำลังเข้าสู่หน่วยเลือกตั้งนะครับแล้วก็จัดกำลังทดแทนในกรณีที่เกิดเหตุระเบิดนี้นะครับเรียบร้อยนะครับซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการด้านสวัสดิการให้กับข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่นะครับโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเดินทางไปเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพในวันพรุ่งนี้นะครับในเวลาเช้านะครับและทราบว่าทาง เจ้าหน้าที่ของกกต.นะครับก็จะได้มีการมอบเงินสวัสดิการให้กับข้าราชการตำรวจผู้ตายและผู้บาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ขอขอบพระคุณมาในโอกาสนี้ด้วยครับ สำหรับเหตุเมื่อคืนนี้นะครับมีการตั้งด่านความมั่นคง อย่างสม่ำเสมอนะครับก็มีการจับกุมผู้ต้องหาได้9ราย9คนนะครับมีการพกอาวุธมีดรวมทั้งสิ้น10เล่มนะครับก็จับกุมส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีครับ มีเรื่องจะเรียนให้ทราบเพียงเท่านี้ครับขอเชิญข้อซักถามครับ